สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็พบกับช่อง KK Channel เสียงอะไรไม่รู้ เราก็จะมาอยู่กันในเกม คุณพ่อทำอาหารหรือ Cooking Papa ปั๊บ ป๊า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  ไม่ใช่ละ ไปวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมทำข้าวผัด หลังจากที่ลองเล่นแพนเค้กไปก็เออๆมากตอนนี้ ก็คือแพนเค้กอะเราก็อยากเล่นอยู่นะแต่ว่า เล่นเล่นแล้วเออแดกมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแค่วันเดียวนะคะเพราะว่ารอบนี้พื้นที่เต็มไวมาก มา ลูกค้าคนแรกนะคะ ก็จะเป็นอาเจ แกอีกแล้วเหรอ ก็จะเป็น <laughs> แปะไว้ตรงนี้เลย ก็จะเป็นอาเจหมวกขาว ขาว มัดรวมนะคะ เขาบอกว่า ฉันอยากรู้มาตลอด ว่าจูวัวมีรสชาติเป็นยังไง ในที่สุดวันนี้ก็ตัดสินใจลองสักทีเดี๋ยวนะอะอะไรคือจูวัว ฉันชอบกินเผ็ดนะคุณจัดการมันเลย เขาสั่งอะไรอะ กระเทียมสับพริกขี้หนูหอมซอยเกลืออันนี้มีแล้วไม่ใช่หรอวะ ซึ่งเหมือนเกมนี้เขาจะมีอัปเดตใหม่นะทุกคน หลังจากที่ไม่ได้เข้าเล่นนานเขาก็อัปเดตใหม่หมดแล้วใส่อะไรไปแล้วเมื่อกี้ กระเทียมสับพริกขี้หนูหอมซอยเกลือโอเค กระเทียมสับ ซึ่งก็อัปเดตของบางอย่างมาอย่างเช่นไส้หมูค่ะทุกคน นะ ก็ก็เห็นอยู่อะมันมันมีไส้หมูอัปเดตเข้ามา เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยววะ มันอยู่ในเมนูอาหารนะทุกคน เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ซึ่งเมนูที่แบบว่า แบบก่อนอัปเดตอะเราได้หมดแล้วทุกคน นี่ก็จะมีเนี่ยอันเนี้ยไส้หมูอัปเดตออกมาโอ้ หมูก่อนเยอะจัง เนี่ยก็จะเป็นแบบอะไรเนี่ยไส้หมูพะโล้ นะ เนี่ยไอ้สามอันนี้เพิ่งมาใหม่เลยเพราะไม่คุ้นเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราผัดเราไปให้ลูกค้าชิมกันดีกว่า งงค่ะลูกค้าสั่งอะไรคะเนี่ย มันคืออะไรวะ ดูว่าผัดพริกเผาเหรอ รสชาติใช้ได้ดีเนี่ยฉันชอบฉันชอบไม่ต้องชอบหรอกเจ๊ไปไกลๆเลย มาคนต่อมา หมดความหวังดังน้ำตาลิน ก้าวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ปูผัดหอยลายคืออะไรวะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เราเล่นไปแล้วเราก็ได้เจอเจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวไว้ผมก่อนรำคาญมากเลยตอนนี้ เอ่อ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรหรือก็คือเนียโมลีของเราเอง อีกสักพักจะเป็นเนียมูลีแล้วนะ อ่าเนี่ยไม่ใช่ละคนละเนีย มาลูกค้าสั่งอะไรนะ ปู ผัดหอยลายคืออะไรวะ มันคืออะไร อ่ะงั้นงั้นเราก็ใส่ไปมั่วๆเลยค่ะทุกคน ลูกค้าชอบไม่ชอบช่างมันเพราะว่าไม่ขาดทุนอยู่แล้วค่ะร้าน เรามีเงินค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนถ้าเราเล่นแบบ เล่นบ่อยๆแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆแบบ แบบติดเกมนี้ไปเลยอ่ะคือเรามีกันเยอะกว่านี้แน่นอนแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เล่นสักพักอ่ะ วิได้ยี่สิบหกเลยเหรอเยอะกว่าแพนเค้ก รอบนี้เราไม่ได้เจอเอ่อโบโบลี่นะคะทุกคนแต่ว่าเราเจอซาดาโกะ อากาศดีๆแบบนี้ต้องกินคู่กับเมนูเนื้อตุ๋นหัวไชเท้าสักจาน อะไรคือหัวไชเท้าวะ ดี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  ในหัวไชเท้าอันเนี้ยเหรอ คืออะไรวะ เดี๋ยวนะเหมือนจะได้แล้วนะทุกคน ติดตามสูตรไม่ได้ อันไหนวะเนี่ย แล้วประเด็นคือเมนูทั้งร้านนี่คืออะไร ไหนวะ เนื้อตุ๋นหัวไชเท้าเนื้อตุ๋นหัวไชเท้าอยู่ไหน มันฝรั่งหัวไชเท้า ไหนวะ หัวไชเท้าไก่อบ ไหนหัวไชเท้าอ่ะ หัวไชเท้า อยู่ไหน อยู่ไหนวะข้างบนเหรอ ใส่อะไรบ้างอะ เออรับประทานบ้างค่ะตอนนี้ มันบอกว่าอะไรอะไรหัวไชเท้านะ อะไรหัวไชเท้านะเพื่อน มะเขือเทศผัดไข่ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว What เดี๋ยวนะ ใส่ใส่เนื้อลูกใส่เนื้อวัวก่อน โทษนะคะ นี่เรียกว่าหัวไชเท้าเหรอ ใบส้มจัง ไม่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 เหมือนพระที่วัดอะ เหมือนหลวงตาเลยอะ <laughs> นี่หัวไชเท้าเหรอ ฉันไม่เชื่อมันไม่ใช่หัวไชเท้าแถวบ้านเขาเรียกหัวไชเท้าแล้วค่ะ แต่เขาจะไม่มีหัวไชเท้านะทุกคนเขาเลยบอกว่าไอ้นี่เป็นหัวไชเท้า เอาว่าเราก็ป้อนซาดาโกะไป ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเวลาเราขายของนะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่พอใจอุ้ยเดี๋ยวไปเลยทุกคน เสียงรถเดี๋ยวว่าว้าย น่าจะเป็นรถน้ำแข็งแหละ ได้ยิน <coughs> ไปเสียง ได้ยินมาว่าผู้กล้าล้วนกินปลาหมึกยักษ์แบบสดๆเลยสินะได้เลยฉันน่ะไม่ใช่ผู้กล้าสักหน่อยฉันกินแบบดองก็พอทำไงเพื่อน พริกขี้หนูกระเทียมสับซีอิ๊วเกลือโอเคขอบคุณค่ะ อ่าถ้าลูกค้าสั่งดองดองกิหรือพวกยำหรือพวกดองอะไรแบบใส่อะไรบ้างนะ โอเค ใส่อะไรบ้างนะ ถ้าลูกค้าสั่งอะไรดองๆนี่อย่าไปผัดให้ลูกค้านะ อ่ะแล้วก็ ใส่พริกลงไปนะคะ มันอัปเดตตั้งนานแล้วทุกคนเราเพิ่งรู้ ฟี อุ๊ยได้ปลาหมึกยักษ์ดองซีอิ๊วกันทุกคน ไปเอาไปเสิร์ฟเป็นอุ๊ยน่ากินจังเลย น่ากินอ่ะหิวทุกคน เวลาเล่นเกมนี้ตอนดึกๆนี่แบบอุ๊ยอ๋ออันนี้ลูกค้าคนใหม่กันทุกคนหัวเหลืองไม่ใช่ ว้าวนี่มันทาซองเจ้า กลุ้มใจจริงๆกินอะไรให้อารมณ์ดีขึ้นหน่อย ยำแตงกวาที่หนึ่งแล้วกันไปอะไรกับยำแตงกวาบ้างไหมคุณเจ๊ อีเจ๊ไปอะไรกับยำแตงกวา มาเราก็ต้องมาหาสูตรมันจะจำไม่ได้ อยู่ไหนวะ ยำแตงกวามันจะหน้าตาแปลกๆหน่อยไหนว่ามันมันอยู่แถวๆเนี้ย ไหนวะ ไอ้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แตงกวาพริกซีอิ๊ว น้ำส้ม ใส่ซีอิ๊วลงไปเดี๋ยวนะ จะสื่อว่าไอ้นี่คือปลาร้าใช่ไหม <laughs> น้ำส้มสายชู สายชู พริกเนาะ แตงกวาด้วยเดี๋ยวมัน แตงกวายำลงไป <laughs> อุ๊ยทุกคนดูเวลาดิ เวลา แต่เมื่อกี้มันเป็นเที่ยงคืน ต้องเป็น กดการกินส้มตำจนโจตอนเที่ยงคืน ไม่ใช่ละ ไปหมดแล้วสติสตังค์ฉัน เลยหนึ่งชั่วโมงกันทุกคน เมื่อก่อนฉันเคยเห็นเมนูในวังชื่อว่า คืออะไรวะ ว่าเวหามรกตโอเคน่าจะทำมาจากเต้าหู้เนื้อหมูบอกมาเลยดีกว่าเนื้อหมูกวางตุ้งเต้าหู้นะคะกวางตุ้งเนื้อหมู เต้าหู้เต้าหู้กวางตุ้งเต้าหู้เนื้อหมูกวางตุ้งเออ เต้าหู้ เนื้อหมู แล้วก็กวางตุ้ง แล้วไงต่อ เออโอเคแค่นี้แหละผัดผัดผัด เราเราโดนลิขสิทธิ์นะคะทุกคนเราเลยแบบปิดเพลงเลย แต่ก็ ไอเดี๋ยวนะ น่าคุ้นๆได้เรา เอ้ยขอบคุณที่ชมค่ะสวยใช่ไหมคะ เป็นบ้าอะไร กำไรในวันนี้ขาดทุน อุ้ยมะเขือม่วง อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ้ยได้ได้ผลงานค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราออกไป อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงไปเลยก่อนสำหรับคลิป cooking papa คุณพ่อทำอาหารของเรานั่นเอง มีรูปปลาหมึกยักษ์กับ ตัวแรก ซึ่ง วันนี้ก็โชคดีนะคะหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ ซึ่ง แบบคือเกมนี้มันมีตัวละครผีหลายตัวอยู่นะ และตัวละครที่เราอยากเจอที่สุดเนี่ยก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ ไอ้ผีตาดีไม่เมื่อไหร่จะเจอ อ่ะแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดอะไรก็ตามที่มันกดได้ กดแชร์ได้ยิ่งดีเลยเพื่อน <laughs> แล้วร้านของเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมได้ในตอนต่อไปนะ ตอนนี้เหรอ <laughs> จะนอนค่ะทุกคน เมื่อเช้าตื่นมาเบลอมากเลย อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย